สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องคนยุคใหม่หัวใจเกษตรนะครับ เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งปลาของเฮา ปลาของเฮาเลี้ยง 3 ถึง 4 เดือนว่าสิมีโตขนาดใด ใหญ่ส่ำใด เป็นปลาดุกเด้อครับ ปลาดุก เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่ง เฮาสิเอาอาหารล่อมันจักหน่อยนะครับ เดี๋ยวเฮามีการหว่านแห มีทั้งปลาดุก มีทั้งปลานิล ปลาดุกของเฮาก็สิประมาณนี้ครับ 3 ถึง 4 เดือน เฮาเจียอาหารเฉพาะยามมื้อแลง ปลาอยู่นี่มีประมาณ 2-3 พันโต เจียอาหารมื้อ 2 โลถึง 3 โลนะครับ บางมื้อก็บ่ได้เจีย คายาก เดี๋ยวผมสิเอามาไว้ในกระชังนะครับ